ใครเล่น free fire ห้ามบอกมาเลย
ต่างๆ ก็ขาดความเชื่อมั่นพอสมควร
ใครเล่นฟรี
เรื่องที่เราเนี่ยละไม่ได้เช่นกัน เจ้าหน้าที่ซึ่งรับผิดชอบดูแลของกลางก็ต้องรับผิดชอบ
ใครเล่น free fire
ต้องมีการคุยกับทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่าเรื่องนี้
บอกเลยผมเล่น free fire ไม่เป็น
จะต้องมีการดำเนินการอย่าง
เอ้ยไม่เก่งนะไม่ใช่ไม่เป็น
ใครที่ไปเกี่ยวข้อง
เราเป็นร้านโปรอยู่นะ
ละเลยหรือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำผิด
ตามน้ำมาเลยไปเลยมาเที่ยวกันเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่ เอาตัวรอด Let's go ตุ๊กตาทิ้งดิ่ง บอกเลยหมัดนี้เยอะกว่า ไป นี่หมวก เอ้ย เกาหลังแป๊บมิสเตอร์เบียด นั่นมันไม่ใช่หมวกนี่มันกระเป๋า เฮ้ยเนี่ยหมวก เยี่ยม แจม กระเป๋า อู้ ยาเก็บ เย้ free fire free fire เย้ ดองเอาไว้ตัดเลย คลิปค้างตัดต่อยังไม่เสร็จ2คลิปแล้ว เพื่อเลียก็ยังตัดต่อไม่เสร็จ นี่มันภาพ PNG ตัดแปะ โอเคใช่จริงด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยู วัด อะไรฟะ กำลังฟาร์มของอยู่มีคนเข้ามา ตายแน่เลย ตายแน่เลยตายแน่เลย รอด เฮ้ย เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ยเดี๋ยว โอเค แม่หยอดยายี ใจเธอยัง ขึ้นยึดคอ ปืน ไปได้ ใครเล่นอย่าลืมกดไลค์ด้วย อยู่ไกลเกิน ยิงไม่โดนเลย เอาดาบคาตานะมานี่
Triple kill.
นี่ร้อนๆค่ะโดยเฉพาะคดี 112 นะคะเป็นคดีที่เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนต้องบอกเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วประชาเป็นส่วน
เจ็บอยู่ โอ้ย โอ้ย
ใช่พี่เอ็มเพราะว่ามันเป็นค้วามละเอียดอ่อนที่ sensitive นะกับคนไทยเพราะว่าพระมหากษัตริย์อยู่คู่ชาติศาสนา
อู อู้ อู้
มหากษัตริย์
อู้
ของประเทศไทยเนี่ยอ้ยู่มาอย่างช้านานแล้วก็ท่านมี
อู อู้ อู้
Quadra kill.
ชาติ
เอาลูกสองแล้วลูกสองครับ
ตรงเนี้ย ก็
อะไรวะเนี่ย
ที่เราออกมา
โอ้ย
ยืน
Dominating.
ยุติธรรมว่าสิ่งไหนควรแบบปกป้องสิ่งไหนควรที่จะแบบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วต้องคัดค้านอย่างเงี้ยพี่เอ็ม
อย่าอย่า อย่าอย่า
Unstoppable.
ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรงเนี้ยเขายอมไม่ได้นะเขาพร้อมที่จะลุกมาต่อต้านเลยนะเรื่องเนี่ย
อย่าไปอย่าไป มันนี่นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้เกิดความปรองดองในสังคมนะคะตอนนี้มีข่าวจากไทยโพสต์นะคะ
เฮ้ย ลูกซองมานี่
ส่งข่าว
เอาลูกซองมานี่
ข่าวที่
ลูกซองมานี่
โซเชียลเขาถึงขนาดยกให้เป็นวันโลกาวินาศกันเลยทีเดียวนะคะ
Rampage.
ลูกซองลูกซองอยู่ไหนลูกซอง
ค่ะเขาบอกว่าในวันที่ 18 ที่จะถึงนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ
นี่
รัฐธรรมนูญนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณารวมเดี่ยวถึง 4 คดีใหญ่เลยนะคะคดีแรกก็คืออัยการนำตัวนักโทษชายสั่งฟ้องศาลนะคะคดีที่
เย่ผมได้ลูกซองแล้วลูกซอง
2 ก็คือศาลรัฐธรรมนูญพิจารณากฎหมายเลือกส
ซองซอง
ว เป็นโมฆะหรือไม่ส่วนคดีที่3นะคะเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาถอดถอนนายกเศรษฐาหรือไม่และก็คดีสุดท้ายนะคะก็คือคดีศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลนะคะแต่ก็เขาบอกว่าหลายๆคดีเนี่ยเขาบอกมีคดีที่น่าจับตามองที่สุดเลยก็คือคดีของนักโทษชายเด็ด
ซองลูกซอง ที่นี่ที่ไหน เมื่อกี้เห็นเหมือนผมใช่ไหม
ทักษิณนะคะเพราะว่า
คงจะเห็นแหละ
อัยการนำส่งไปแล้วเนี่ย
กำลังจุดนิ่ง
ม
มันยังอีก
เครื่องยนต์ หรือใช้ ซึ่งถ้าคำนี้รวมถึงรถที่พ่วงอยู่กับยานพาหนะอันเดินด้วยเครื่องจักรยนต์นะครับตรงนี้ด้วย
ตาย
นะฮะ ทีนี้นะครับ นะฮะ
หลัก
บุคคลที่ต้องรับผิดนะครับบุคคลที่ต้องรับผิดได้แก่ผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุม
ผี ตายเลย ไม่ผมอยาก
นะฮะ
ตายเลย
นะครับสำหรับทรัพย์อันตรายนะครับทรัพย์อันตรายได้แก่ผู้ครอบครองบุคคลอื่นนอกจากนี้ไม่ต้องรับผิด
จบ เด็ด เยี่ยม เยี่ยมตายเดทจบ บาย